หกครับผมพลาดขอโทษทีขอโทษทีอ่าดูครับคืออย่างนี้ รูปแบบของการเคลื่อนที่ในตัวอย่างที่หกก็คือรูปแบบอย่างนี้ครับนะก็คือวัตถุตัวหนึ่งเนี่ยนะกำลังเดินทางลักษณะอย่างนี้นะนี่คือเส้นทางในการเดินทางนะนี่คือเส้นทางในการเดินทางของวัตถุตัวหนึ่งแหละมาอย่างนี้นะครับนะสมมุติผมบอกว่าผมพิจารณาจาก A ถึง B ก็ได้แล้วบอกเฮ้ยอัตราเร็วเนี่ยตามนิยามมันคือระยะทางที่เดินทางได้คือ delta S ต่อหนึ่งหน่วยเวลา delta T โอเคไหมในขณะที่ความเร็วเนี่ยเราก็นิยามมาแล้วบอกเฮ้ยความเร็วเนี่ยเท่ากับการกระจัดที่เคลื่อนที่ได้ต่อหนึ่งหน่วยเวลาครับสิ่งที่เราได้คืออย่างนี้ครับ น่าสนใจครับก็คือตัว อัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยเนี่ยเนื่องจากว่าเราเคยมี concept ของการกระจัดกับระยะทางอยู่แล้วว่าทุกการเดินทางเนี่ย ระยะทาง จะต้องมีขนาดมากกว่าหรือเท่ากับขนาดของการกระจัดจำได้ไหมนะครับนะแต่ช่วงเวลาเนี่ยใช้เท่ากันหมดเลยใช้เท่ากันหมดเลยเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเขาจึงสรุปได้ว่าทุกการเดินทางเนี่ยเนื่องจากว่าใช้ช่วงเวลาเท่ากันระยะทางมีขนาดมากกว่าหรือเท่ากับขนาดการกระจัดเพราะฉะนั้น อัตราเร็วโดยเฉลี่ยจะต้องมีขนาดมากกว่าหรือเท่ากับขนาดของความเร็วโดยเฉลี่ยครับ อัตราเร็วเฉลี่ยจะต้องมีขนาดมากกว่าหรือเท่ากับความเร็วโดยเฉลี่ยนั่นคือข้อที่หนึ่งเลยโอเคไหมครับนะข้อที่หนึ่งเลยมาอย่างนี้ส่วนข้อที่สองครับเขาข้องใจข้องใจตรงส่วนไหนครับคำว่าเท่ากับ ถามอัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ยมีโอกาสเท่ากับความเร็วเฉลี่ยครับมี เท่ากับขนาดของความเร็วเฉลี่ยถามมีโอกาสเท่ากันเมื่อไหร่ นะครับคำตอบก็คือมีโอกาสเท่ากันก็ต่อเมื่อระยะทางและการกระจัดของการเดินทางมีขนาดเท่ากันแล้วก็มี concept อยู่แล้วบอกเฮ้ยระยะทางและการกระจัดจะมีขนาดเท่ากันเมื่อวัตถุเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงแล้วไม่ย้อนกลับเพราะฉะนั้นอัตราเร็วและความเร็วของโดยเฉลี่ยจะเท่ากันก็ต่อเมื่อเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงและไม่ย้อนกลับเท่านั้นเองโอเคไหมนะแต่อันที่สามน่าสนใจครับ อันที่สามตัวนี้ให้สามดาวเลยครับนะเดี๋ยวคุณจะได้ใช้มันในการฝึกฝน เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะดูครับ รูปแบบอันที่สามเป็นยังไงครับอย่างนี้ครับดูนี่เลย ก็คือเขาบอกว่า เนี่ยนะคำว่าความเร็วเน้นนะครับตัวความเร็วนะครับจะคงที่หรือไม่เนี่ยนะครับให้คุณดูรูปแบบอย่างนี้ครับความเร็วคงที่ความเร็วเป็นเวกเตอร์ครับเวกเตอร์ตัวนี้มันต้องมีทั้งขนาดและทิศทางความเร็วจะคงที่ก็ต้องมีทั้งทิศทางคงที่และขนาดก็ต้องคงที่ ความเร็วคงที่ผมแบ่งภาวะออกเป็นสองอันครับแบบที่หนึ่งครับที่เราเรียกว่าความเร็วคงที่เหมือนกันก็คือวัตถุหยุดนิ่งคงที่กรณีอย่างนี้เขาเรียกว่าความเร็วเท่ากับศูนย์นั่นเอง นะครับอย่างเช่นวัตถุตัวหนึ่งวางไว้อยู่บนพื้นอย่างเงี้ยแล้วนิ่งๆเฉยๆไม่ได้ขยับไปไหนเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้ถือว่าความเร็วคงที่แบบหยุดนิ่งโอเคไหมนะครับนะอย่างที่สองครับก็จัดว่า คงที่เหมือนกันแต่ความเร็วไม่เป็นศูนย์แล้วนะครับกรณีอย่างนี้คือวิ่งหรือเคลื่อนที่เนี่ยพอวิ่งหรือเคลื่อนที่บอกเลยครับกรณีอย่างนี้ความเร็วไม่ได้เป็นศูนย์นะครับนะแต่จะจัดว่าความเร็วคงที่ได้ก็ต่อเมื่อวิ่งเป็นเส้นตรงครับ เป็นเส้นตรง ทิศ เดิม นะครับนะและ อัตรา เท่าเดิมครับอัตราเร็วนะครับนะเท่าเดิมอย่างนี้จัดว่าความเร็วคงที่ครับก็คือยกตัวอย่างเช่นวัตถุตัวหนึ่งกำลังเคลื่อนที่เนี่ยวิ่งในแนวราบนะสมมติวิ่งไปณจุดนี้ความเร็วณจุดนี้คือสี่เมตรต่อวินาทีวิ่งเป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้ทิศทางเดิมคืออย่างเช่นทางขวามือก็ขวามือตลอดเวลาสี่เมตรต่อวินาทีก็สี่เมตรต่อวินาทีตลอดเวลาอย่างนี้ถือว่าความเร็วคงที่โอเคไหมอย่างนี้ถือว่าความเร็วคงที่ความคงที่มีสองแบบนะวิ่ง ก็วิ่งเป็นเส้นตรงที่ทางเดิมและขนาดเท่าเดิมหรือถ้าเกิดหยุดนิ่งเฉยๆก็เป็นไปได้โอเคป่ะเรียนนะถามหน่อยว่าแล้วอย่างนี้แสดงว่าวิ่งเป็นเส้นโค้งความเร็วไม่คงที่ใช่ไหมถูกต้อง ถ้าเกิดวัตถุมีเส้นทางการเดินทางเป็นเส้นโค้งเมื่อไหร่แต่โค้งวงกลมหรือโค้งอย่างใดก็แล้วแต่ถือว่า ความเร็วไม่คงที่ โอเคไหมถือว่าความเร็วไม่คงที่ทันทีนะอันนี้ต้องระวังนะครับอันนี้จะเจอเยอะ จะเจอเยอะโดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับตัวความเร่งครับผม ได้ได้ได้ อ่ะต่อครับผมนะทีนี้ตัวรูปแบบอย่างนี้เนี่ยนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์เพิ่มเติมต่ออีกสักนิดหนึ่งว่ามันเกิดอะไรบ้างอย่างไรนะครับในอนาคตละแล้วกันนะครับแต่นี้นิดหนึ่งครับนิดหนึ่งคำว่าความเร็วคงที่กับคำว่าไอ้ตัว อัตราเร็วคงที่อ่ะไอ้ตัวอัตราไอ้นี่คือความเร็วนะนี่คืออัตราเร็ว อัตราเร็วก็คือตัว speed เนี่ยนะครับนะคงที่เนี่ย เอ่อไม่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดตัว speed ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้คือ velocity ตัวนี้คือ speed ถ้าเกิด speed คงที่เนี่ยมองเฉพาะขนาดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นวิ่งไปเส้นตรงที่ทางเดิมขนาดเท่าเดิมอย่างเงี้ยก็ถือว่าความเร็วคงที่และอัตราเร็วก็คงที่ด้วยถามวิ่งไปเส้นโค้งมีโอกาสอัตราเร็วคงที่ไหมมี มีครับ อัตราเร็วดูที่ ขนาดอย่างเดียวถ้าเกิดจุดนี้ก็สามเมตรต่อวินาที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 ตัวที่คงที่คืออัตราเร็วคงที่นะความเร็วไม่ได้คงที่ด้วยนะครับเคลียร์ไหมโอเคนะเอาละงั้นเราไปดูข้อสิบสามกันครับพิจารณาข้อสิบสามกัน พิจารณาข้อ สิบสาม ครับ คำกล่าวใดต่อไปนี้ครับเขาบอกว่าลักษณะของการเคลื่อนที่ในข้อใดต่อไปนี้ครับจัดว่ามีความเร็วคงที่กี่ข้อครับถามว่าความเร็วนะครับนะตัว velocity นะครับนะไม่ใช่ speed นะครับความเร็วคงที่เนี่ยมีกี่ข้อครับความเร็วคงที่มีสองแบบนิ่งคงที่หรือไม่ก็วิ่งเป็นเส้นตรงที่ทางเดิมขนาดเท่าเดิมเอาละครับดูครับ ข้อ A วิเคราะห์ปากกาครับปากกาวางอยู่บนโต๊ะนะครับคืออย่างนี้นี่คือโต๊ะครับนี่คือโต๊ะ มีปากกาด้านหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ย นะปากกาวางอยู่บนโต๊ะนี่คือปากกาแล้วกันนะครับนี่คือปากกาวางอยู่บนโต๊ะโต๊ะขยับไปไหนมะไม่ได้ขยับปากกาขยับมะไม่ได้ขยับเพราะฉะนั้นปากกาไม่ได้ขยับเลยแสดงว่าปากกามีความเร็วเป็นศูนย์แบบคงที่โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างนี้ข้อ A ถือว่าความเร็วคงที่แบบหยุดนิ่งคงที่ โอเคไหมความเร็วของข้อ A คงที่แบบหยุดนิ่งครับผมนะเพราะฉะนั้นข้อ A ถูกต้องข้อ A ถูกครับดูข้อ B สิข้อ B ว่าไง ข้อ B ว่ายังไง เอ่อรถยนต์ครับเราวิเคราะห์รถยนต์ครับงานนี้รถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่ไปทางด้านขวามือสักครู่นะขอโทษทีครับ อ่าเสียงโทรศัพท์แปลกๆครับเพราะว่าเพิ่งซื้อโทรศัพท์ใหม่ เมื่อวานนี้เองโทรศัพท์เก่ามันอยู่ดีหน้าจอมันก็หายไป แล้วผมต้องติดต่องานตลอดเวลาโทรศัพท์มัน ต้องใช้งานเอาไปซ่อมอยู่นะครับนะก็เลยซื้อตัดสินใจซื้อเครื่อง โนเกีย เอ็น เจ็ดสิบ มาใช้นะครับรุ่นธรรมดาธรรมดา ก็ ราคาเต็มๆตอนนี้ก็ เก้าพัน กว่าบาทมั้ง นะแต่ผมซื้อมามือสองครับไม่ถึง สองพัน หรอก นะไม่เคยใช้มือหนึ่งครับเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ฟังก์ชันอะไรเยอะแยะมากมายผมมีแค่โทรเข้ากับรับสายเท่านั้นเองนอกนั้นผมไม่ไม่มีความชำนาญทางด้านการใช้โทรศัพท์แบบบางคนเขาใช้ใช้เก่งๆนี่เขาใช้งานได้เยอะแยะมากมายนะแต่ผมเอ่อยังยังศึกษาอีกเยอะเลยนะส่วนใหญ่ที่ผมใช้รุ่นที่ผมซื้อมือหนึ่งเนี่ยนะครับนะมีอยู่เครื่องเดียวเท่านั้นทั้งชีวิตที่เคยซื้อมือหนึ่งก็คือเอ่อโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ นะเครื่องเก่าๆเลยไอ้รุ่น รุ่น เอ่อตกตกแตกแต่ก็ประกอบแล้วใช้ใหม่ได้สบาย รุ่นนั้นเลยนะครับนะก็ ซื้อมาสักพักก็ให้ ญาติไปใช้ ตัวเองก็มาใช้ของมือสองแทนอ่ะดูครับ กรณีที่สองเนี่ยครับ บีเนี่ยเขาวิเคราะห์รถยนต์ครับรถยนต์ก็คงเป็นอย่างนี้เนอะรถยนต์คันหนึ่งนะครับรถยนต์นะ รถยนต์กำลังแล่นไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับนะมีคนขับรถยนต์คันนี้กำลังวิ่งไปทางด้าน